สบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินเผื่่น้ำกันอีกแล้วมาคืนนี้โบได้ถ่ายเมื่อยหลายพ่อแม่พี่น้องมาทั่สนามบินเด้อโอ้ยต้มเปื่อยอันนี้เผื่อเผื่ออันนี้เจียวเพี้ยพ่อแม่พี่น้องแก่เชียวเพี้ยเพี้ยนเชียวเพี้ยนยัดไปอีแม่มาเกาะมันไกลขนาด สวัสดีสวัสดีพี่น้องมามากินเผา่อต้องการจังดาอร่อยอ่มาก,กินเฟอ้อเหมือนนี้นะเอ็ดเฟอ้อกินเนี่ยมะเสาวขวดพันนึงเนาะว่ามัมากใส่สีนขนัมว่มามักใส่สีมักกระดูกสีใช่ใช เชนถั่ยยูวัจ้า่ามันก็ตา,าพักก็อบอกพักได้หลายเลยว่าเลยพาาักบัวล้วฝ้าถั่วกำกับง,งานปุ๋แม่พี่น้องกินกับเพือยปุ๋ยแล้วภาพเก็บมานล้วพี่น้นองจะมากินกับเฟอือยสบายดีกว่านะแม่สบายเลยามาเด้นจ้ะเพื่อนอกกันเน้อกุวยเตี๋ยวเพื่อด้วยกุวยเตียเยเต๋ยวพี่น้อง จัยนะตบอกวาใส่กรนต้อบนิดหน่อยนหอยปองามๆต้งกปลกเองเนาะบอว่าสามจะได้กินยาหัวพี่น้องเอ้ยบกับปลกเอง กะเองไงบอไดคลิปตอดตัว,วหอกคลิปพี่น้องตอนเก็บตอนกะบอได้ถ่ายบอได้มีคลิปมีคลิปตอนเก็บตอนปลูกไดออกเจ็บป็นที่สิทธิภาษาจ้าลุงขาลงมามาพี่น้อง เป็นยาตัวอ่เมียตุยเป็นน้ำเชื่อบ่าหมดเจ้าตุยเนี่ยบ้กินที่บ้านป่แม่พี่น้องจอนบ่จวนในบ้านน่ะ มันสวยในบานมันพักหนึ่งพัักไงพี่หลองบุได้แก่ได้เอานอนบ่มเมืเขือนเนี่ยพแม่ไปนอกคิมาตจดชวนแต่บุตเนงดปรวกนึ่งเนี่ยเขาดูแข่เนี่ยแต่ือมัเขือมาพิษเนาะบุแเ่มืเขือเพาะเนาะ เป็นตะเงิดบอกพ่าแม่เป่น้องฝนตกึ้นแบงแหงเอาพูยตรงน้ำบมมีน้ำจะหน่อยเลยเออใช่ๆแม่ไม่มาอีไม่มีแม่ละนอนๆยันบมมีสีขึ้นเบิ่งลงเลยกระเจี๊ยบมีแล้วบะหมันดูไงบอก cái tiếng đây Tổng bữa thì chỉ ngồi. Khá ngồi. tôi thì nó chín hoa hai hoa Bữa chỉ kiếm tầm một mía bầu xuân kiếm phơi năm Mặc dù ngồi <laughs> gần bác nhảy mà hoàn Ông Nguyên này tội <laughs> đâu ธรรมาดาไม่ต้องเหลืองก่อนเลยเลืองมัน ừ, นี่เีัก็ม่ปเคีามากมเป็นเือสาบผู้มีพระคันบดแสุมธน์าานะาาแต่ก็ต้องทำลายสมุกนี่โอ้ตัวตาเดินบ้านก่อน หน่วยบ้านใหญ่เมือนใหญ่เอาไปขายขายแกแขกคืออื้อเป็ปหานดูแ,แขกแกเชคเคียนมากเดี๋ยวเรที่มีท่งน,นี่ขัวขม này như nồi lửa đây Ừ Ừ Ừ nhằn bố kính khó Bố đập phạm không Được vào. Ừ. để đi nó bố đi nó lột chưa chưa Đó mình nó kiến nồi, Bố hòn khảo là hòn rồi đấy นี و و ่มันยากเหนียวเป็นไงค่ะมันคือทุงแดงเนาะทุงแดงเหนียวถุงเชียวเคียวบนเหนียวเคียวเสียนี่ยบนเหนียวนี่ตัวนี้มันเป็นทุงแดงได้เส้นใไงถุงเคียวหนามะทุงแดงอันเช่นแดดบางเช่นน้อยข้าบหลังนี่ไม่เหนียวเส้นบาขาด นีเขียนไปอย่างนี้ภายในเพิ่นพักหย่ากูไอ้เป็นลายกินหมูสันพ่อแม่พี่น้องตอนปลูดภาษาพูดโบราณเลยไม่แปลเมื่อไปโอ้ยไปใส่ยันบดเนี่ยคือมึงมีหดดินว่างกน่อยมะมะโขยนั่นโขยนี่ไปเป็นพักกาดพักกระตัดพักที่มะโขยไป เด็กินบ่ได้กินกัญญาห้วยไหวไหนบุ๊ดวันมันเป็นมามันจะเป็นหน่อยเป็นได้กัญญาเด็กกินอทุกวันมาอชอบไปเลาะเบิ้งนะไปเลาะซ้ำดวจเบิ้งบัดตัวใดมีบ่มีตัวใดปงบ่๊กปงปงเนี่ย มุซซี่ีเซียไฮไลน์เนาะปีนี้ฮักทิมกระไลต้นนะฮักลงมาพอปฮักแก่เสียออกเพื่มตโตขึ้นมาแล้วตัวได้มันหัดข้อมหมฮะแก่ออกมันพักตีบูตเตอร์จ้ามัดมันวะเดี๋ยวเอาหนึ่งเสียกันใส่ไหเนี่ยมันมีตัวมัดอยู่มีตัวมัดอันจุมจะกันมันบอกน่ะนะพักมันโยี่ยพอได้กินพ่อแม่พป่น้องปูกผังก็พอได้กินเศรษฐกิจพอเพียง ือเพิ่นวาวนะนํามาตลอดก็แม่นความเพิ่นวาวเพลินหวาวนะขอขวมเคารพใจเพิ่นที่เพิ่นรับไปแล้วันไรดีๆเราก็น,นำมาใส่ ขาปูกอย่างนี้ก่อนนะข้าวแจกเห็กับมันบงามว่าบอกจำเป็นอัพูยหรอกน่าขอยไม่เคยใช้พูจะเกลือทำอะไรหมวโอ้ยตะกี้บ่ได้ใส่ผู้สีผิวหรอกติดตะผูพังลงเหงียเข้าบางเมื่อก็แม่นม่เกเอาขึ้น มันเปเผลอแม่งท่านพูดกับเจ้าวันนี้นนก,นนนกินกับเป็นพญาติเขาคนเป็นมะเด้งเป็นแอนเคนเซอร์คุณเอ๋นี่งอนเขาง,งอนพูยนะเสื้อพูดใส่ยาเป็นน่ะจะบู๊ว่าได้นานจะก,กินยังเนี่ยปูปลานานะเป็นหอยเป็นยังแลเป็นปูเป็นปลาแล้วเก็บมากิน น่ามาันเคยใส่เป็นยังเดียวเนีน่ยเข่าบักงามๆอันตะกี้เข่าบักงามๆเดี๋ยวนีน้ไปใส่พูดเดือเข่าแห้งที่หายมันซะดินตายใช่ดินกระแกนเดีด๋ยวเนี่นยคนบา้านทองตายต้องไข่ต้องคลอง,องการอยู่การกินเนีย่ยแหละ bún thịt heo thế này côn trùng hết dạng này mới cơm trám viên nấm nai nè nấm này cho cơm trám mình mình liềng liềng một đĩa anh nè chắc mình bán được xếp เพร่นนอันนี้ก็แก้รถก็กินกันมาเลยแบบกินเส้าแขกต้อกินต้องทามันๆอยู่เกินออกินเนพื่อเอาไปไหครับจะบอกเพือ่อย่อยผมเหน็ไปนมีเื่อไกระเส้นมีแอรอยู่ได้อเอินแออยู่ได้ mừng cười nhói hết subscribe cho không จางดิเกับจะกินเวละลายไปเดียน่อย Mười à. hai nữa sao. Hoặc là kim một thân mười năm. cho một cái tên nha Tên cụt nha yên. Nguyên nha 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 yên. Mười hai mười hai mười hai mười hai ต่อไปจนอ่อนกินงยน้อนรทชานนน้นดูมนันนวในนี่ยมืนก,กันเมียกับมักปูกหัวกัมักปูหัวมักปูก้นไหมต้องความฝ่อจะข,ขึ้นหลังเบิดก่เนอปลาไว้มันก็น่าก็เผยเมียงมันอันนั้นยัง <นะ S 2> อ,อ่อเมียนยังใช่กระเปาะกินทำไมหวานผ่านอยากบันไดเด้ดิขบบุยากบันไดเผย โดยจะกินตำมทั่วใส่กะปิว่าเมียพ่อให้กินผู้เดียวก็บระคับมาคือนั่งกินน้ำกันงไม่อยากจะเช้าด้วยกันมาแต่คืนนี่ได้กินกินอิม่มคืนนี้เมียจนันทร์ให้ตัวบ้างไงคืน ปราหับชนางมากวานะคนมากจะกบาา้านทั่วคนประเทศอังกฤษคนน่ะมาฮอนมาถึงเด้อพ่อแม่พี็น้องอีีนอนเลเนะี <ừ. S 2> ่ยเวลาโมตรงกันแปดชั่มงนองอสิละก้มน้องแม่เหอ เล็กสักแค่เนาะอืมสุดคือกลมลงเห็นหมดพ่อแม่เห็นน้องเพื่อนเขาน้อยน้อยปผิดเวลาเด็กพี่น้องจำกันก็เบื้องดาวแปดชั่วโมงมันบปตรงกันเวลาแต่ว่านพ่อมานอนเว้นเดนมันี่เมื่อยเวรั่นเวลานอนอ่ะพ่อแ่ได้นอนเมื่อวานก็บนได้นอนเวลาประมาณเวลานอน ไม่แถวประเทศเรามเหมืนอ,โอมมนโลกเลยอรมนะีแม่เยอรมันนี่โลกนะแล้วก็นี่ญี่ปุ่นญี่ปุ่นก็นวดโลกของไทยของเรา <c oughs> เป็นเขคสได้เพราะแม่เป็นน้องตอนที่ยืนมาเนาะทางญี่ปุ่นนี่แจง้งเข้ามาอเมริกาในคำมันเป็นเขตไปเขตมันเลยพ่อแม่เป็น้องดำปึกเดินตอนที่ยืนมาโอ้พระเจ้าเป็นเต็มแค่แม่บอครับ คือเดียวกับน้ำขุ่นกับน้ำใสบบไลเขาใจะกันะเบน,นั่นแหละพ่อแม่นน okay, พี่น้องโอเคพี่น้องเท่าไรเลยค่ะเท่าไรนะสองสุดเก๊ะไม่หงอกไม่หงุดหงิดสองโอเคด ạ บัน โอเคน้องพี่น้องอยืดดีมไม่แห้งย่ดเดมก็ได้ก็แซ่กก็ติดตามพี่น้องเนอให้โชคให้มาใน้ดับให้ด้วยทุกคูทุกคนสวัสดีบ๊ายบาย